สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะพามาชม อะไรเอ่ยอะไรเอ่ย ไปรับชมกันได้เลยครับ สุดยอดมากครับ Let's go สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะพามาชมนี่ครับ นี่ครับนี่เป็นลูกตำลึงนะครับว้าวว้าวว้าวลูกตำลึงสุกนะครับนี่ครับสีแดงสวยมากเลยครับนี่ครับอันนี้ลูกตำลึงดิบครับผม ว้าวว้าวว้าวนี่ครับ นี่ครับ สุดยอดไปเลยครับเพื่อนอันนี้ก็เป็นลูกของกระถินนะครับนี่กระถินคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีนะครับกระถินเราก็มีทั่วไปเลยนะครับแต่ว่าอันนี้หาดูยากครับผมนี่ครับ เป็นลูกตำลึงสุกกับลูกตำลึงดิบนะครับนี่ก็จะเป็นยอดเขานะครับเนี่ยเป็นยอดตำลึงครับผมสวยงามมากครับผมแล้วก็จะแผ่นขึ้นไปนะครับ แผ่นกล้องขึ้นไปเลยครับทุกคน นี่ครับว้าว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  ว้าวว้าวว้าวนี่ครับนี่มีอีกหนึ่งลูกนะครับครับ อันนี้ก็มีรอยนกกินแล้วนะครับเนี่ยครับ นกกินได้นะครับนี่ครับข้างในเขาก็จะเป็นสีแบบนี้นะครับเป็นสีส้มสีแดงนี่ครับนี่ก็เป็นลูกลูกตำลึงนะครับ ลูกตำลึงใบตำลึงนะครับวันนี้ครับ ครับเถาเขาก็พันกันอยู่กับต้นกระถินนะครับนี่ครับ ว้าวว้าวสุดยอดมากเลยครับทุกคน นี่ครับ ครับ อันนี้ก็จะมีนี่ครับรอยที่นกนกกินนะครับนี่เขาเขามีอยู่หลายลูกนะครับนี่ข้างในก็จะเป็นรอยที่นกเขากินแล้วนะครับ นี่ก็เป็นเนี่ยครับ ใบกระถินลูกกระถินก็ยอดตำลึง ว้าวว้าวสุดยอดไปเลยครับเพื่อนๆนี่ครับ นี่ครับมีหลายลูกนะครับนี่ครับลูกสีแดงๆสดๆนี่ครับมีหลายลูกอยู่ข้างบนก็มีนะครับผม ครับขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ